ขอบคุณทุกๆการเดินทางที่ทำให้เราได้มาเจอกันจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว
อากาศดีมาก
แล้วทริปนี้บัวพาเที่ยวจะพาเพื่อนๆออกไปสัมผัสบรรยากาศระหว่างการเดินทาง ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรกันบ้าง มีอะไรให้เราได้ลุ้นหรือตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา แล้วนี่คือทริปเขาใหญ่ค่ะ และไปกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับช่องบัวพาเที่ยว วันนี้พาเพื่อนๆออกนอกพื้นที่กันเป็นเวลา 2 วัน 1 คืน ไปสัมผัสอากาศที่สดชื่นที่เย็นๆสบายๆ และไปดูกันนะคะว่าคืนนี้เราจะได้ที่พักกันที่ไหน ไปดูกันค่ะ พร้อมแล้วก็เริ่มเดินทางกันค่ะทุกคน วันนี้เราเริ่มเดินทางออกจากกรุงเทพในเวลาใกล้เที่ยงนะคะ เป็นเรื่องราวระหว่างการเดินทางที่ไปเขาใหญ่ครั้งแรกของเรานะคะ ทุกคน และไปติดตามนะคะว่าเรื่องราวระหว่างการเดินทางจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ตอนนี้เราเข้าทางปราจีนบุรีนะคะทุกคน ก็คือเข้าเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันแล้วนะคะ อันนี้บัตรขึ้นเขาใหญ่นะคะทุกคน เรามา2คนก็110 บาทนะคะ
ถึงการเดินทางครั้งนี้เราจะเจอสายฝนโปรยปลายลงมาระหว่างการเดินทาง แต่บอกเลยว่าสองข้างทางบอกเลยว่าฮิวใจสุดๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยดูปาก กินอะไรมาเนี่ย <laughs> เลย โอ้ยดูซิน่ารักมากเลย หาเหาให้กัน เฮ้ย ดูดิดูดูดูทุกคนดูเอาค่ะ น่ารักมากๆ โอ้ยวันนี้ทำอะไรอ่ะ เกาเกา <laughs> ออกมาเยอะเลยช่วงเย็น ถ้าใครมาช่วงเย็นๆก็จะเห็นนะคะทุกคน เนี่ย อยู่ริมถนนเต็มเลย กินอะไรอีกก็ไม่รู้นะนะ โอ้
และอีกจุดที่ไม่ควรพลาดที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ บอกเลยว่ามันสดชื่นมากๆ เขียวขจีเต็มท้องทุ่งไปหมดเลยค่ะ อย่าลืมไปกดชัตเตอร์รัวๆกันค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดเช็คอินนะคะ อีกจุดหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ เป็นจุดที่ รวมทุกๆคนเลยนะคะ ที่ใครมาเขาใหญ่ก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ จุดถ่ายรูปเยอะมาก และช่วงนี้นะคะ ทุกคนน้ำมันขึ้นเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะน้ำขึ้นนิดนึง คนก็จะออกมาท่องเที่ยวเยอะเนาะ วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์คนเยอะ วัยรุ่นก็เยอะ อากาศดีมาก ไปกันค่ะทุกคน ไปดูที่พักกันนะคะคืนนี้
จุดนี้ก็อย่าลืมแวะนะคะ เป็นจุดที่เช็คอินที่สวยมากๆเลยค่ะ ที่สามารถมองลงไปเห็นโบนันซ่าเลยนะคะทุกคน บอกเลยว่าสวยมาก
เราจะพาทุกคนเลี้ยวเข้าที่พักกันแล้วนะคะ ที่พักของเราวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงรีสอร์ทของเราแล้วนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็คือธาราพานารีสอร์ทนะคะ เขาใหญ่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าห้องพักจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ที่โทรมาค่ะ ที่โทรมาที่พัก Messenger มาว่าวันนี้พักของเรา ไม่จองมาเลยโทรมาแล้วค่ะทุกคนนะคะ ไปดูที่พักของเราคืนนี้นะคะ วันนี้เราได้ห้องอะไรคะ
A03
เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ เราจองมาโดย walk in นะคะ โทรมาเขาบอกว่ามีห้องว่างค่ะวันนี้ แต่แปลกมากเลยวันเสาร์อาทิตย์เขาบอกไม่ว่าง เราโชคดีมากนะคะ ทุกคนวันนี้ เดี๋ยวมาดูห้องกันค่ะ ธาราพานาเขาใหญ่รีสอร์ทนะคะ ห้องก็ standard นะคะ ทุกคน เข้ามาก็จะเจอเตียง 5 ฟุตนะคะ อุ้ยนุ่มนะคะทุกคน แล้วก็มีที่เก็บของเนาะ ลิ้นชัก แล้วก็มี standard มีกาน้ำร้อน แล้วก็จะมีแก้ว แล้วก็มีมินิบาร์เล็กๆเนาะ แล้วก็มีน้ำ2ขวด แต่ว่าอย่างอื่นเราเอามาแช่ของเราเอง มีไดร์เป่าผมด้วยนะคะ แล้วก็มีทีวี ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะทุกคน โอเค ถือว่าในราคาปกติ วันธรรมดาจะไม่ได้ราคานี้ แต่พอดีวันนี้เจอเสาร์อาทิตย์ก็ราคาก็จะอัพตามวันนะคะทุกคน วันนี้เรามาในราคา โทรมาจอง 1,800 บาทค่ะทุกคน ข้างหน้า ข้างข้างๆนะคะ ก็จะเป็น นี่คือวิวสวนนะคะ ห้องพักเขาจะเป็นแบบ2ชั้น ก็คือข้างล่างกับข้างบน อันนี้จะมีอยู่ 1 2 3 4 4 ห้องเนาะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นห้องเดี่ยว2เตียง อันนี้จะมี2หลัง ฝั่งนู้นจะมี4หลัง แล้วก็ฝั่งริมน้ำ ก็จะมี5หลังนะคะทุกคน ฝั่งริมน้ำดีมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาออกไปดูข้างนอก ก็จะมีลำธารอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ แบบสดชื่นมากๆเลย ได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะนั่งกินข้าว ฟินๆกันไปค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดลำธารหน้าห้องพักนะคะทุกคน น้ำก็จะไหลเรื่อยๆ เวลานอนแล้วฟังเสียงน้ำไหลมันรู้สึกสดชื่นเลยนะคะทุกคน ที่นี่คือธาราพานารีสอร์ทนะคะ เขาใหญ่ค่ะ
หลังจากเราพาทุกคนนะคะ เดินชมที่ริมธารหน้าห้องพักเราแล้ว ก็จะพาทุกคนมาดูส่วนกลางก็คือเป็นสวนหย่อม สามารถมาเดินออกกำลังกายช่วงเย็นได้นะคะ บอกเลยว่าอากาศมันดีมาก และสิ่งสำคัญที่พักที่นี่อยู่ไม่ไกลทางขึ้นเขาใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคน บอกเลยว่ามันฟินสุดๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาอัปเดตอีกทีค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ค่ะทุกคน เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศช่วงเช้ากันอีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปทานอาหารเช้ากันค่ะ เมื่อคืนน่าจะมีฝนตกพรำๆกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าดูจากความเขียวขจีความสดชื่นกันค่ะ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดบ้านเป็นหลังนะคะ ก็คือ จะเป็น2ชั้น ก็คือชั้นล่างกับชั้นบน ส่วนชั้นล่างก็คือจะเป็นห้องใหญ่กว่าชั้นบนนะคะ ทุกคน ใครที่มาเป็นครอบครัวแนะนำเป็นบ้านนี้นะคะ ก็คือมีชั้นล่างกับชั้นบนแบบสะดวกมากๆ แล้วก็มีชิงช้าให้เล่นด้วยนะคะ ถ้าใครพาเด็กๆมาค่ะ
อยากจะเล่นกับเขาแล้วสิ
ย้อนไปค่ะ อันนี้ก็ส่วนที่เป็น ห้อง2เตียงนอนนะคะ เป็นริมสวนนะ จะมีแค่2หลัง
ส่วนนี้จะเป็นบริเวณโต๊ะให้เรานั่งทานข้าวเช้ากันนะคะ วันนี้มีข้าวต้มหมูสับค่ะ แล้วก็จะมีข้าวผัด มีไข่ดาว มีไส้กรอกค่ะ มีน้ำส้มด้วย มีนม มีขนมปังปิ้งค่ะ เป็น standard นะคะทุกคน
นี่นะคะจะเป็นส่วนสระน้ำส่วนกลางของทางรีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็นสระที่แบบไม่ใหญ่มากนะคะทุกคน ก็พอดีเนาะสำหรับใครที่พาลูกๆหลานๆมานะคะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับที่นี่ โดดน้ำกันเลยนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ อากาศดีมากเลยนะคะเช้านี้
มันจะอยู่ติดกับ ริมน้ำติดกับที่น้ำแล้วก็ร้านสวนอาหารนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนห้องพักนะคะที่อยู่ริมธารนะคะ อันนี้จะเป็นห้องของเรานอนเมื่อคืนนะคะทุกคน หลับสบายมากค่ะทุกคน อากาศดีดีค่ะ ฟังเสียงน้ำไหลตลอดทั้งคืนเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศภายรอบๆที่อยู่หน้าริมธารนะคะ
หลังจากเราทานข้าวเช้ากันอิ่มแล้วนะคะ มาเขาใหญ่ทั้งทีไม่ไปไหว้ที่นี่ถือว่าพลาดมากๆนะคะทุกคน พร้อมแล้วก็ไปกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปไหว้ เจ้าพ่อเขาใหญ่กันนะคะ เรามาเขาใหญ่ทั้งทีก็ไหว้เป็นสักการะและก็มงคลกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ ทุกคนเราก็จะมาขอให้ท่านคุ้มครองปกปักรักษานะคะ ในการเดินทางทุกๆ ครั้งนะคะ ไปกันค่ะทุกคน อันนี้คือส่วนที่ป้อมเก็บค่าผ่านด่านขึ้นไปตรงเขาใหญ่ แต่ว่าเมื่อวานเรามาเส้นปราจีนบุรีเนาะเราก็เลย ต้องย้อนกลับขึ้นไปเพื่อที่จะไหว้ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ก็คือระยะการเดินทางก็ประมาณ 100 เมตรค่ะ ถือว่าเดินออกกำลังกายไปในตัวนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นป้ายบอกประวัติของเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ทุกคน ถ้าใครมาก็แวะมาอ่านกันได้นะคะ ว่าความเป็นไปเป็นมาของเจ้าพ่อเขาใหญ่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็น ประวัติศาสตร์ที่แบบ ต้องคิดถึงท่านนะคะ เพราะว่าท่านเป็นผู้เสียสละให้กับ คนทั้งเขาใหญ่โคราชเนาะ ก็ใครที่แบบอยู่จังหวัดไหนก็แวะมาไหว้สักการะท่านได้นะคะ เพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปไหว้กันค่ะ
จุดนี้จะเป็นจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ที่ใครมาศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก็สามารถมาแวะเลือกดูว่าชอบดอกอะไรดอกกล้วยไม้หรือว่าดอกดาวเรืองนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูกันได้ค่ะ
ถ้าเกิดเราไหว้เจ้าพ่อนะคะ เราใช้แค่ธูป5ดอก แต่ถ้าบนก็คือ9ดอกนะคะ ทุกคน ก็16 ดอกก็มาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เขาจะเขียนให้ชัดเจนเลยนะคะ เราไหว้อย่างเดียวนะคะ5ดอก
วันนี้เรามีโอกาสพาทุกคนมาแวะไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กันค่ะ แล้วก็พาผู้ติดตามช่องบัวพาเที่ยวมาไหว้สักการะด้วยนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญ ไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขนะคะ ไปค่ะทุกคนไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กันค่ะ ขอให้เพื่อนทุกๆคนนะคะ มีผู้ติดตามเยอะๆ มี subscribe เยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ เจริญเจริญค่ะ
ลูกค้านมสดจ้า น้อยหนาบ้านน้อยหนาเพชรปากช่องนะคะ ใช่ อันนี้เป็นบ้านไม่สุกพร้อมทานจ้า ลูกอันนี้รสเท่าไหร่โลละ60จ้ะ เอา โลนึงเนาะอยากกิน อยากทานใช่ไหมคะไม่สุกนะคะ
ซื้อน้อยหนา1 กิโล
ถ่ายรูป
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบริเวณแบบซื้อของฝาก อันนี้จะเป็นก่อนที่ ขึ้นเขาใหญ่เนาะ ใครแบบสะดวกซื้อของฝากก็ซื้อ ติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนๆพี่ๆได้นะคะ แม่ค้าเขาน่ารักมากเลยยิ้มหวานหวาน
กิโลเท่าไหร่ครับ
ลูกค้านมเหรอคะ โลครึ่ง100ค่ะ
อืม
ถ้ายกถุงอย่างนั้น300 5 โลค่ะ
อืม
ตกโลละ60 บาท
หลังจากเราพาทุกคนนะคะ ไปสักการะไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาที่จุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ปากช่องที่ใครไปไม่ควรพลาดเลยนะคะ ทุกคนจุดนี้ต้องไปกันให้ได้ค่ะ
รอบกลางวันนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่ปากช่องนะคะ ก็คือ น้ำผุดธรรมชาตินะคะ ทุกคน
เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่ปากช่องเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เดินลงไปดูน้ำผุดธรรมชาติกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ ชีพให้นะคะ แล้วก็ห้ามนำสิ่งของลงไปบริเวณด้านน้ำผุดนะคะ ก็จะมีข้อปฏิบัติตามดังนี้ เปิดบริการทุกวันแล้วก็ 9 โมงถึง 4 โมงตามป้ายที่ทาง อุทยานเนาะก็แจ้งให้ทราบนะคะทุกคน ก็มีบริการพายเรือคายักนะคะ อันนี้มีค่าบริการนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเดินลงมาจากข้างบนนะคะ จะพาทุกคนมาดูน้ำผุดธรรมชาติที่ใสๆเลยนะคะ แต่วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะนิดนึงนะคะทุกคน
เอาเสื้อลงไปปูก็ได้
จุดนี้นะคะก็คือห้ามลงเล่นน้ำบ่อนี้นะคะ เพราะบ่อนี้มันจะ
จุดกำเนิด
จุดกำเนิดของน้ำผุดธรรมชาตินะคะ ทุกคนมาดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ น้ำใสมากค่ะทุกคน ใสมากๆเลยค่ะ คือเขาน่าจะเหมือนกับว่า ค้นพบเนาะแล้วก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นตัวแปร แล้วก็น้ำมันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆเป็นลำธาร ใช่ค่ะ น้ำใสมากค่ะทุกคน และตรงนั้นก็จะมีเรือคายัก ให้บริการก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ตรงนั้น แต่ว่าตอนที่เราเข้ามาไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ก็คือชมฟรี แล้วก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้ทุกคน
ใสมากนี่ขนาดคนเล่นเยอะนะ
ใช่ก็คือเด็กชอบมากเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครมากับ เด็กๆแล้วก็พ่อแม่อะไรเงี้ยวันหยุดเนาะ ก็จะ happy นะคะ เพราะว่าเด็กก็ชอบน้ำ ไปค่ะทุกคนจะไปกันที่ไหนนะคะ คิดว่าเราจะไปไหว้พระก่อนค่อยกลับเนาะทุกคนเดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเราจะไปวัดที่ไหนกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่สักการะสมเด็จท่านอู่ทองนะคะ ก็แวะมาไหว้ได้นะคะทุกคน
ใช้ทางลาดไปยังสระบุรีแล้วใช้ทางลาดไปยังถนนหมายเลข2
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดเทพพิทักษ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปทำบุญกันเนาะ แล้วก็การแต่งกายก็สุภาพนะคะ ถ้าเป็นขาสั้นก็คือจะมี ให้ใส่ เปลี่ยนชุดข้างใน จะไปบูชาข้างในเนาะทำบุญกันข้างในกันค่ะ นี่สวยมาก
นี่นะครับ
ถ้าจะเดินไปข้างบน องค์พระอยู่ข้างบนนะคะ แต่ว่าถ้าใครสะดวกเดินก็เดิน แต่ถ้าใครไม่สะดวกเดินก็จะมี องค์ข้างล่างอยู่ ให้เรา
ไหว้บูชาเหมือนกัน
ใช่อยู่ข้างล่างเหมือนกัน
ไปซื้อ ไปบูชา
ไปซื้อดอกไม้
หยอดตรงนี้เลยค่ะ
เลื่อนของใหม่พี่แดง
ได้แล้วนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนเราไปไหว้กันค่ะ วันนี้เรามาทำบุญพร้อมกลางสายฝน ฝนโปรยปลายให้เรารู้สึก ร่มเย็นชุ่มชื้น เสริมสิริมงคลให้กับตัวเรานะคะ องค์พระสวยมากเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็ได้จบคลิปของเราที่พาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วก็ที่พักสวยๆนะคะ ราคาที่ไม่แพง ถ้าทุกคนชอบคลิปที่เราพาไปเที่ยวเขาใหญ่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบัวพาเที่ยวด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ฝนตกต้อนรับเราขึ้นเขาใหญ่นะคะทุกคน ตกตลอดเส้นทางเลยนะคะ ชุ่มชื้น ชุ่มชื้น